สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้เดินทางมาถึงเล่มที่สิบสามในบทที่สิบสามเช่นเดียวกันความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเรา
指缝中的光点燃了梦魇，
ได้ อ่า เกษียณแก่นพิภพมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันได้เลยนะครับ
赤为谁编织一三。
บทที่สิบสามมหาคุรุยุทธ์เก้าดาว ในถ้ำสว่างไสวเซียวเหยียนมองดูอ่างไม้ใบเขื่อนตรงหน้าในอ่างไม้บรรจุน้ำน้ำใสที่มองเห็นก้นข้างอ่างไม้มีชั้นไม้ตัวหนึ่ง บนนั้นจัดวางด้วยสมุนไพรชนิดต่างๆรวมแล้วหลายสิบชนิดเพื่อเสาะหาสมุนไพรเหล่านี้เซียวเหยียนหมดเปลืองเวลาไปถึงสามวันเต็ม เอาเกษียณแก่นพิภพให้ข้า หลังตรวจดูวัตถุดิบสมุนไพรจนครบตามที่ต้องการเย่าเหลายื่นมือออกมาทางเซียวเหยียนพลางสั่ง เซียวเหยียนรีบส่งให้เย่าเหลากำขวดหยกที่บรรจุเกษียณแก่นพิภพขวดนั้นเดาะประเมินน้ำหนักแล้วดึงจุกออกฉับพลันควันสีเขียวหยกบางๆลอยฟุ้งออกมาและเกาะตัวกันเป็นปากขวด เนิ่นนานไม่สลาย เย่าเหลาสูดควันนี้ลึกๆเฮือกหนึ่งรู้สึกถึงกระแสไออุ่นจางๆไหลผ่านจิตวิญญาณอดกล่าวชมมิได้ สมกับเป็นของพิเศษที่หลอมรวมพลังไฟพลังแห่งฟ้าดินโดยแท้ถึงกับบริสุทธิ์เข้มข้นปานนี้มิน่ามีสรรพคุณพิเศษในการชำระล้างกระดูก หลังชมเชยยิ้มยิ้มเย่าเหลาเอียงขวดหยกเท ของเหลวสีเขียวหยกออกมาสิบหยดช้าๆทำให้ของเหลวในขวด ลดลงหนึ่งส่วนสี่ทันที คอยหลังการเทเกษียณแก่นพิภพสิบหยดเพียงเห็นน้ำสีใสในอ่างใบไม้นั้นกลายเป็นสีเขียวเข้มอย่างรวดเร็วหนำซ้ำบนผิวน้ำยังมีกลุ่มควันบางๆลอยเอ้ยอิงเนิ่นนางไม่จางแลดูอัศจรรย์ยิ่ง มองดูการเปลี่ยนแปลงในอ่าง ในรอดูการเปลี่ยนแปลงน้ำในอ่างไม้ด้วยแววตากังขาเซียวเหยียนเกาศีรษะพลางถามฉงน หรือคราวนี้ต้องฝึกญาณในน้ำนี่ ใช่ เย่าเหลาจับตาดูความเปลี่ยนแปลงของสีสันในน้ำ พลังงานของเกษียณแก่นพิภพมหาศาลเกินไปอาศัยพลังฝีมือในตอนนี้ของเจ้าไม่มีทางกินได้ดังนั้นได้แต่ใช้วิธีนี้กระนั้นก็ยังคงต้องนำตัวยาอื่นๆมาผสมด้วยจึงจะมีฤทธิ์ในการชำระล้างกระดูกได้หากฝืนใช้ตรงๆอย่าว่าแต่ชำระล้างกระดูกเลยเกรงว่ากระทั่งชีวิตน้อยๆของเจ้าก็คงถูกชำระล้างไปด้วย เซียวเหยียนหัวเราะแห้งๆกระดูกตนไม่เปราะบางปานนั้นกระมัง ส่งหญ้าธูปหอมมา ไม่สนเสียงบ่นพึมพำของเซียวเหยียนเย่าเหลาสั่งเบาๆหลังตรวจดูความเข้มข้นของสีสันในน้ำเรียบร้อยเซียวเหยียนเอื้อมมือไปที่ชั้นไม้หยิบหญ้าสีแดงที่หน้าตาเหมือนก้านธูปต้นหนึ่งส่งให้เย่าเหลา กำก้านธูปหอมต้นนี้เย่าเหลาพลิกมือวูบเพลิงสีขาวขุ่นกลุ่มหนึ่งลุกว่าบนอุ้งมือเพลิงสีขาวขุ่นโชนแสงดุจเพลิงน้ำแข็ง เย่าเหลาโยนหญ้าธูปหอมลงเปลวเพลิงพริบตาถัดมาหญ้าธูปหอมเหี่ยวแห้งอย่างรวดเร็วสุดท้ายภายใต้การเผาลมของเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกแปรสภาพเป็นของเหลวสีแดงหนึ่งหยด หลังจากหลอมสกัดของสีเหลว ของเหลวสีแดงด้วยเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกซ้ำไปซ้ำมาเย่าเหลาอนิ้วดีดวูบของเหลวสีแดงร่วนลงอ่างไม้หลังของเหลวสีแดงหยดนี้หลกลงบนน้ำผิวน้ำซึ่งเดิมเป็นสีเขียวหยกพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ผลบัวเขียว เย่าเหลาร้องบอกอีกครั้งเซียวเหยียนรีบค้นหาสมุนไพรต้นนี้จากบนชั้นไม้ออกมา หลังจากการหลอมสกัดหลายนาทีผ่านไปผลบัวเขียวนั้นแปรสภาพเป็นของเหลวสีเขียวหยดหนึ่งร่วงลงอ่างไม้ทำให้อ่างไม้มีสีเขียวอ่อนๆเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสี ดอกงูลอกคาบรากเปลวพุทธะ ชื่อสมุนไพรแต่ละชนิดถูกแบ่งออกมาจากปากเย่าเหลาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับสมุนไพรบนชั้นลดลงจำนวนหนึ่งอย่างรวดเร็วชั่วโมงให้หลังสมุนไพรหลายสิบชนิดได้แปรสภาพเป็นของเหลวต่างสีและถูกโยนใส่อ่างไม้ เย่าเหลาถอนใจเฮือกหนึ่งมองดูในอ่างไม้และเห็นผิวน้ำเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวๆยามนี้ค่อยผงกศีรษะพึงใจหันบอกเซียวเหยียน ถอดเสื้อผ้าแล้วลงไปฝึกในนั้นจนกว่าสีของน้ำจะกลับมาใสกระจ่างดุจเดิม เซียวเหยียนปั้นหน้าอัศจรรย์ใจเมื่อมองดูของเหลวหลากสีที่เกิดจากสมุนไพรนานาชนิด อดนึกเลื่อมใสในความแตกฉานด้านปรุงยาของเย่าเหลาไม่ได้ที่ถ้าหากเกี่ยวข้องกับพักพรสวรรค์ไม่ทั้งหมดล้วนอาศัยการสั่งสมประสบการณ์และความถ่องแท้ในสรรพคุณของสมุนไพรในแต่ละชนิด จึงสามารถบรรลุถึงขั้นนี้ได้ ลงไปแล้วต้องระวังด้วยแม้เกษียณแก่นพิภพจะผ่านการเจือจางด้วยสมุนไพรเหล่านี้จนฤทธิ์อ่อนลงมากแต่พลังงานที่แฝงอยู่ในนั้นไม่ลดทอนกลับเพิ่มพูนดังนั้นขณะฝึกจะเกิดความเจ็บปวดบ้างแต่ถ้าอดทนผ่านไปได้จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าไม่น้อย เย่าเหลาตบมือไปมาพลางยิ้มบอก เซียวเหยียนพยักหน้าแล้วถอดเสื้อผ้าโดยไวจากนั้นกระโจนลงอ่างไม้ทันที เมื่อร่างกายจุ่มแช่ในน้ำหลากสีเซียวเหยียนตัวสั่นสยิวรุนแรงอุณหภูมิในน้ำต่ำมากจนน่าตกใจหากไม่ใช่ปานยุทธคุ้มกายผิวหนังคงเจ็บแสบเป็นแน่ อย่าปล่อยปานยุทธออกมาปกคลุมผิวกายนั่นจะเป็นการขัดขวางการแทรกซึมของฤทธิ์ยาที่น้ำในอ่างเย็นจัดเพราะข้าใช้เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกมันไม่มีผลเสียต่อเจ้า ขณะเซียวเหยียนใช้ปานยุทธต้านหนาวเสียงเย่าเหลาดังขึ้น ได้ยินเช่นนั้นเซียวเหยียนได้แต่ผงกศีรษะจนใจร่างกายแช่ในน้ำเหลวหลากสีเขารู้สึกได้ชัดเจนถึงพลังงานมหาศาลที่แฝงอยู่ในนั้นยังไม่ทันเข้าสู่สภาวะฝึกยานพลังงานเปี่ยมล้นด้วยมวลน้ำก็เริ่มแทรกซึมเข้ามาในกายเซียวเหยียนอย่างห้ามไม่อยู่ทำให้เขารู้สึกคันยิบยิบเหมือนมีมดไต่เป็นฝูง สลัดศีรษะแรงๆเซียวเหยียนข่มความรู้สึกไม่สบายตัวหลายปีที่ผ่านมาเขารับความลำบากเหลือคณาดังนั้นชินกับความเจ็บปวดแล้วอาการคันคยอเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขา นั่งขัดสมาธิในอ่างไม้ประสานมือค่อยๆหลับตาช้าๆลมหายใจทอดยาวเป็นจังหวะสักพักความแสบคันบนกายเริ่มทุเลาลงและเซียวเหยียนเข้าสู่ญาณสมาธิในที่สุดข้างอ่างไม้เย่าเหลาแลเห็นเซียวเหยียนเข้าสู่ญาณสมาธิผงกศีรษะยิ้มแย้ม จริงอยู่การชำระล้างกระดูกมีคุณประโยชน์ใหญ่หลวงแต่ความทุกข์ทรมานที่พ่วงกันมาก็ไม่น้อยแพ้กัน หากทนได้ราบรื่นตลอดเส้นทาง หากทนไม่ได้ไม่เพียงจะล้มเหลวในโค้งสุดท้ายดีไม่ดีเส้นลมปราณในกายอาจจะถูกพลังงานจู่โจมเสียหายถึงตอนนั้นคงหนีไม่พ้นจุดจบชนิดไม่คุ้มเสียแม้กล่าวว่ามีความสุ่มเสี่ยงทว่าบนเส้นทางแห่งการฝึกปรือหากไร้ซึ่งความเสี่ยงและจิตใจอันเด็ดเดี่ยวจะเดินทางไกลได้อย่างไร คอยหลังการเข้าสู่ญาณสมาธิของเซียวเหยียนเหนือผิวน้ำสีสันแพรวพราวในอ่างไม้พลันปรากฏฟองขนาดเล็กผุดพรายอึดใจถัดมาฟองอากาศผุดทะลักรุนแรงพินิจจากสภาพราวกับแช่ล้างแช่ร่างในน้ำเดือดก็มิปานทว่าน้ำเดือดนี้กลับทำให้เซียวเหยียนเด็บหนาวสุดเปรียบเปย พริบตาที่ฟองผุดขึ้นร่างเซียวเหยียนกระตุกวูบเขารู้สึกได้ว่าพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นปริมาณมหาศาลในน้ำราวถูกบางสิ่งบางอย่างฉุดดึงพากันหลั่งไหลเข้าสู่ในกายรูขุมขนที่เปิดอ้าเล็กน้อยทั่วสรรพสาง เนื่องจากพลังงานที่ถ่างโถมเข้ามามีปริมาณมากเซียวเหยียนถึงได้ขั้นรู้สึกว่าผิวหนังบวม ปวดบวมทว่าพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นที่ไหลทะลักกลับไม่ได้หยุดยั้งเพราะเหตุนี้ตรงข้ามกับทวีความรุนแรงจนกระทั่งท้ายที่สุดพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นเป็นกลุ่มๆเนื่องจากไม่มีที่ใดให้เจาะทะลวงถึงกับวิ่งวนเปะปะใต้ผิวหนังเซียวเหยียน และคอยหลังการวิ่งวนของพวกมันบนผิวหนังเซียวเหยียนปรากฏเส้นนูนเป็นสายๆสภาพที่เห็นราวกับใต้ผิวหนังมีงูจิ๋วเล้นอยู่จำนวนมากและดูสยดสยองน่ากลัว สภาพสยดสยองของผิวกายเซียวเหยียนย่อมไม่อาจรับรู้ยามนี้เขาเพียงขับเคลื่อนสมาธิจิตอย่างสุดฤทธิ์เพื่อสังเกตความเคลื่อนไหวทุกอย่างในกายตลอดเวลา พลังงานหลากสีที่ไหลทะลักเข้ามาในกายหากไม่ได้รับฟังประกาศสิทธิ์ของเซียวเหยียนแต่ตรงดิ่งเข้าสู่กระดูกทุกส่วนในร่างกายอย่างมีเป้าหมายกระดูกที่ถูกพวกมันพุ่งชนล้วนเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวพราวในพริบตา ภายใต้สีสันแพรวพราวนี้เซียวเหยียนสามารถรู้สึกได้ลางๆมีสิ่งบางอย่างแทรกซึมเข้าสู่เนื้อกระดูกซ้ำยังคลุกเคล้ากับไขกระดูก สำหรับพฤติกรรมของพลังงานเหล่านี้เซียวเหยียนปราศจากวิธียับยั้งห้ามปรามดังนั้นเขาได้แต่ทำตาปริบๆมองดูกระดูกในร่างถูกย้อมเป็นสีสันต่างๆเวลาไม่ถึงสิบนาทีมวลกระดูกในกายเซียวเหยียนโดนย้อมจนสีแลดูพิลึกพิลั่นระหว่างที่เซียวเหยียนรู้สึกฉงนจงใจกับพฤติกรรมของพลังงานเหล่านี้หัวใจพลันเต้นแรงเขารู้สึกได้ว่ามวลกระดูกคล้ายเกิดการลุกไหม้ขึ้นและรู้สึกแสบร้อนที่ลึกซึมถึงไขกระดูกลามแผ่อย่างรวดเร็วจวบจนกระจายทั่วสรรพสาง ขบฟันแน่นร่างเซียวเหยียนที่นั่งขัดสมาธิในอ่างไม้กระตุกแผ่วตลอดเวลาบนผิวกายปรากฏริ้วรอยสีแดงแปลกๆเหนือศีรษะมีเหงื่อเย็นหยดหยาดดุจสายฝนไหลลินผ่านหน้าผากแล้วร่วงลงอ่างไม้ตอนนี้เขาค่อยกระจ่างแจ้งไฉนเย่าเหลาจึงเตือนว่ามีอาการปวดหัวปวดเอ้ยมีจะอาจจะมีอาการปวดร้าวเกิดขึ้นทว่าความปวดร้าวนี้ออกจะทารุณไปแล้ว เย่าเหลายืนข้างอ่างไม้และเห็นความเคลื่อนไหวนี้ของเซียวเหยียนหางตากระตุกวูบตามด้วยถอนใจแผ่วเบาพึมพำว่า เจ้านุ่ม ต้องยืนหยัดให้ได้ถ้าชะล้างกระดูกสำเร็จภายหน้าขณะเลื่อนสู่ระดับราชันยุทธจะลดความยุ่งยากลงได้ไม่น้อย ประหนึ่งสถิตกลางเตาไฟนี่คือความรู้สึกนี้ของเซียวเหยียน หนำซ้ำไฟกลุ่มนี้ยังลุกไหม้ขึ้นจากเนื้อกระดูกความเจ็บปวดทำให้เซียวเหยียนพ่นไอไม่หยุด น้ำโอสถในอ่างไม้เดือดพล่านทุกขณะในห้วงเรือนรางสามารถแลเห็นดวงตาเปล่าถึงพลังงานที่หมุนวนในน้ำพุ่งกระหน่ำใส่ผึงใส่ผิวหนังผิวเซียวเหยียนก่อนหายวับไม่เห็นเงาในพริบตา ความแก่งกล้าวของพลังงานที่แฝงอยู่ในน้ำโอสถแม้เซียวเหยียนคาดไว้ล่วงหน้าแต่ยามนี้ประสบกับตนเองยังอดรู้สึกตื่นตระหนกมิได้เกษียณแก่นพิภพสมกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ฟ้าดินที่ใช้เวลาสะสมนับร้อยปีหลังผ่านการคลุกเคล้าเจือปนด้วยสมุนไพรชนิดอื่นมากมายยังแข็งแกร่งกล้าวถึงได้ถึงปานนี้หากลงไปแช่โดยตรง ตนใหญ่ไม่ใช่วายปราณไม่รู้ตัว ในกายกระดูกสีสันแพรวพราวกับเปลี่ยนเป็นสีโปร่งใสอย่างประหลาดตามกาลเวลาที่ผ่านพ้น ถึงขั้นที่เซียวเหยียนสามารถแลเห็นความพุ้งพล่านของไขกระดูกภายใต้การจับจ้องด้วยสมาธิจิต พลังงานที่ไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งหาไม่ได้หยุดหย่อนเพราะถูกกระดูกอาบย้อนด้วยสีสันละลานตาแต่ยังคงล่วนล้ำเข้ามาในกายเซียวเหยียนอย่างกำเริบเสบสาร สิ่งใดก็ตามที่พวกมันพบเจอไม่ว่ากระดูกเส้นโลหิตเนื้อเยื่อหรืออวัยวะใดล้วนจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นสีสันแพรวพราวโดยไม่มีข้อยกเว้น ชั่วขณะนั้นภายใต้การสำรวจด้วยสมาธิจิตของเซียวเหยียนกลับทำได้เพียงเหม่อมองภายในและสีสันละลานตานั้นนึกสะท้อนใจคำหนึ่งพลันตั้งสมาธิอีกครั้งเขาทราบดีว่าความเจ็บปวดแสนสาหัสระลอกใหม่กำลังจะมาเยือนในไม่ช้า ไม่ผิดจากที่เซียวเหยียนคาดคิดขนาดสารพัดสียึดครองร่างกายแล้วกว่าครึ่งความเจ็บปวดร้อนแรงที่รุนแรงกว่าก่อนหน้าสิบเท่าพันแปล่นปราจากเส้นลมปราณเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อสะโพกสับประสานชั่วขณะนั้นตลอดทั้งร่างของเซียวเหยียนประหนึ่งถูกโยนลงกองเพลิงที่ลุกไหม้โหมร้อนแรงเปลวเพลิงที่ร้อนระอุนั้นปลดปล่อยอุณหภูมิร้อนจัดอย่างไม่ปราณีราวกับจะแผดเผาร่างกายของเขาให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน หลังคอยหลังความทุกข์สุดแสนร่างเซียวเหยียนที่แช่อยู่ในอ่างไม้เปลี่ยนเป็นสีถ่านควันสีขาวเป็นกลุ่มๆลอยขึ้นเหนือศีรษะในกลุ่มควันยังเจือกลิ่นไหม้จางๆเขากัดฟันแน่นหยาดแดงสดใสปรีมุมปากย้อมปลายคางเป็นสีโลหิต นอกอ่างไม้เย่าเหลากลืนน้ำลายอึกหนึ่งสองมือเผลอบีบแน่นเพราะเครียดจัดในตาที่ดูสงบนิ่งฉายแววร้อนรนเขาประจักษ์ชั้นประจักษ์ชัดในความเข้มแข็งของเซียวเหยียนทว่าขณะดำเนินการชำระล้างกระดูกยังทุกข์ทรมานปานนี้ไม่ต้องคิดก็ทราบนั่นเป็นความเจ็บปวดระดับใด เย่าเหลาก็ทราบการชำระล้างกระดูกต้องเจ็บปวดเหลือขนาแต่เพราะตนไม่เคยใช้เกษียณแก่พิภพมาก่อนฉะนั้นไม่ชัดเจนว่าความเจ็บปวดนั้นจะถึงระดับใดยามนี้พินิจจากสภาพของเซียวเหยียนเขาพลันสำนึกได้ว่าตนดูแคลนความเจ็บปวดชะล้างกระดูกเกินไปแต่เรื่องราวถึงขั้นนี้นอกจากภาวนาให้เซียวเหยียนยืนหยัดที่ถึงที่สุดเขาหามีวิธีอื่นไม่ ปวดนอกจากปวดก็คือปวดมีเพียงคำนี้ที่สามารถใช้พรรณนาความรู้สึกทั่วสรรพสางกายของเซียวเหยียนแต่สำหรับสิ่งนี้เขานอกจากอดทนข่มกั้นกลับไร้ซึ่งหนทางอื่นทว่านอกเหนือจากความอดทนอดกลั้นนั้นหนึ่งเดียวที่ทำให้เขาประโลมใจได้ก็คือเขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนหลังอาการปวดแสบปวดร้อนที่แผ่วลามในกาย พลังงานลึกล้ำไพศาลกลุ่มแล้วกลุ่มเล่ากำลังแผ่ซ่านออกมาจากบริเวณที่ร้อนจัดนั้นเขาพบว่าหลังผ่านความร้อนจัดมวลกระดูกเส้นลมปราณรวมทั้งเนื้อเยื่อล้วนเกิดความเปลี่ยนแปลงราวคนละคนเห็นได้ชัดว่าการชำระล้างกระดูกนี้มีคุณอนันต์อย่างแท้จริง แข็งใจไว้ เข่นเขี้ยวในใจหลังสะกดกั้นในลักษณะนี้อยู่มานานเพราะอาจชินชาแล้วสติของเซียวเหยียนเริ่มค่อยๆเลื่อนลอยในความเลื่อนลอยนี้คล้ายว่าอาการแสบร้อนสาหัส ในกายเริ่มทุเลาลงบ้างหลังจากความเจ็บร้าวเป็นเวลานานเขาจึงมีภูมิต้านทานมากขึ้น ในห้วงทุกข์ทนกาลเวลาเนิบช้าอย่างยิ่งจนกระทั่งต่อมาเซียวเหยียนตกสู่สภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นในที่สุดภายใต้สภาวะนี้เขาไม่มีแม้แนวคิดด้านหนึ่ง หนึ่งเดียวที่สามารถรู้สึกได้ก็คือทุกส่วนของร่างกายกำลัง เปลี่ยนเป็นแข็งแรงและคงทนกว่าท่ามกลางหลอมไหม้อักเสบและร้อน ในถ้ำภูเขาเย่าเหลาสองมือไพล่หลังยืนนิ่งข้างอ่างไม้ตั้งแต่เซียวเหยียนลงไปแช่ในอ่างจนบัดนี้เป็นเวลาสามวันแล้วและในเวลาสามวันนี้เขาไม่เคยเคลื่อนที่แม้แต่ครึ่งก้าวสมาธิทั้งมวลล้วนตึงอยู่บนร่างเซียวเหยียน ฟิว บริเวณปากถ้ำลำแสงสีรุ้งสายหนึ่งวูบเข้ามา เลื้อยวนเหนืออ่างไม้นาคาคืนฟ้าแลเห็นเซียวเหยียนไหม้เกรียมเหมือนถ่านอดแลบลิ้นส่งเสียงซี่ๆไม่ได้ในตางูแฉวแววฉายแววห่วงอาหารห่วงหาอาทรไม่ใช่ห่วงอาหาร งูห่วงหาอาทรนะครับ ไม่ต้องวิตก เขาผ่านช่วงเวลาทรมานที่สุดมาแล้วถัดจากนี้จะสบายขึ้น เย่าเหลาหัวเราะกล่าวเคลื่อนสายตามาที่อ่างไม้มองดูสีสันของน้ำโอสถที่เจือจางลงเป็นอันมาก คล้ายเข้าใจคำพูดของเย่าเหลานาคาคืนฟ้าแลบลิ้นให้เขาจากนั้นตวัดหางผุบออกจากถ้ำมันต้องเฝ้าระวังนอกถ้ำให้เซียวเหยียนไม่อาจจะปล่อยให้สิ่งใดเข้ามารบกวนได้ และเห็นนาคากลืนฟ้าออกไปเย่าเหลาเบือนสายตากลับมาที่เซียวเหยียนพึมพำว่า ดูท่าใกล้ดูท่าเหมือนจะใกล้แล้ว ในกายความปวดแสบดุจไฟเผาไม่ทราบทุเลาลงตั้งแต่เมื่อใดเวลาผ่านไปอีกสักพักความปวดแสบจางหายในที่สุดและคล้อยหลังการสลายไปของความเจ็บปวดสติเซียวเหยียนคืนสู่ความแจ่มใสเขารีบใช้สมาธิจิตสำรวจภายในตระหนักถึงเมื่อพบว่าสีสันแพรวพราวที่กระจายทั่วอวัยวะในนั้น บัดนี้มลายสิ้นไม่เห็นเงาทุกส่วนล้วนวันวาวแลไปด้านหยกคล้ายกับหยกขาวพินิจจากสภาพคล้ายแฝงเร้นด้วยพละกำลังอนันต์อเนก การตื่นฟื้นของสมาธิจิตประหนึ่งกุญแจดอกหนึ่งทันใดภายในร่างกายเดิมซึ่งสงบนิ่งยามนี้กลับเริ่มติดเครื่องและเป็นครั้งแรกที่พลังหลังสภาวะเกิดใหม่ประหนึ่งเครื่องจักรที่ทำงานเที่ยงตรงอย่างยิ่ง คลือเสียงทึบต่ำดังขึ้นในกายสมาธิจิตเซียวเหยียนตะลึงมองพลังงานกลุ่มมหึมาที่กำลังหลั่งไหลทั่วสรรพสารกายฉับพลัน ชั่วขณะนั้นถึงกับเหม่อลอยเล็กน้อย ระหว่างที่เซียวเหยียนเหม่อลอยพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นเป็นกลุ่มๆกลับทะลักเข้าเส้นลมปราณเองหากเป็นเมื่อก่อนพลังงานมหาศาลป่านนี้ถ้าทะลักเข้าไปเส้นลมปราณของเขาจะเกิดความรู้สึกปวดบวมทว่ายามนี้เส้นลมปราณกลับเดี๋ยวหดเดี๋ยวหายขยายเหนียวแน่นสุดขีดรับรองพลังงานมหาศาลเหล่านั้นไม่มีหยุดยั้ง โดยไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้แก่เซียวเหยียนแม้แต่นิดเดียว พลังงานเหล่านี้บริสุทธิ์เข้มข้นจนน่าอัศจรรย์ใจระดับความบริสุทธิ์เข้มข้นนี้ไม่จำเป็นต้องผ่านการหล่อหลอมใดๆและไม่มีทางทราบเหตุผลพลังงานเหล่านี้ปราศจากอาการต่อต้านเซียวเหยียนสิ้นเชิงราวมาจากในกายเขาตั้งแต่แรกแล้วกันนั้น พลังงานมหาศาลไหลเวียนเข้าเส้นลมปราณ ตามวิถีแห่งเคล็ดวิชาเผาไหม้ หลังครบหนึ่งรอบวงโคจรจึงชักนำเสียงดังคลืนครันทะลักเข้าสู่ผลึกยุทธในอาณาจักรไม่ขาดสาย ภายใต้การกรอกเทของพลังมหาศาลผลึกยุทธที่ขนาดเข้าไข่นกพิราบเริ่มขยายใหญ่ด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สมาธิจิตตะลึงลานเมื่อเห็นผลึกยุทธเพิ่มขนาดพรวดพราดเซียวเหยียนรู้สึกได้อย่างชัดเจนปานยุทธที่กักตุนไว้ในวันนั้นกลับทวี เช่นกันหากสภาวะดำเนินสืบเนื่องต่อไปเช่นนี้ทะลุระดับมหาคุรุยุทธเก้าดาวก็นับว่ารอได้เลย ปุ ระหว่างพลังงานกอกเทไม่หยุดในขณะใดขณะหนึ่งปรากฏเสียงดังก้องในกายเซียวเหยียนคอยหลังหนึ่งเสียงนี้เซียวเหยียนพบว่าผลึกยุทธซึ่งปริมาณบรรจุได้ถึงขีดจำกัดแล้วกลับปรากฏพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ขึ้นมาและภายใต้เสียงแปลกประหลาดนี้ผลึกยุทธขนาดเท่าไข่นกพิราบพันขยายรวดเดียวใหญ่เท่ากำปั้นแสงจรัสอันเจิดจ้าเปล่งรัศมีออกมาส่องสว่างภายใน ปราณจักระดุจดังทิวาการ รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างในกายเซียวเหยียนสูดลมหายใจอึกเขาทราบดีเวลานี้เขาทะลุทะลวงจากแปดดาวกลายเป็นมหาคุรยุทธเก้าดาวอย่างแท้จริงแล้ว อีกเพียงก้าวเดียวเขาจะสู่ระดับยอดยุทธ เนื่องจากการขยายตัวใหญ่ฉับพลันของผลึกยุทธเซียวเหยียนรู้สึกได้ ว่าภายในของพลังผลึกยุทธเปลี่ยนจากแอดแน่นเป็นโหวงเหวงอีกครั้งยามนี้พลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นกลุ่มสุดท้ายที่ไหลเวียนอยู่ในเส้นลมปราณกอกเทเข้าผลึกทว่าหลังเลื่อนศูนย์เก้าดาวผลึกยุทธกลายเป็นกลุ่มหลุมไร้ก้นอีกเช่นเคย การกอกใส่ของพลังงานกลุ่มนี้ ประหนึ่งโยนหินลงทะเลหาไม่ได้สร้างความรู้สึกใดๆต่อเซียวเหยียน มหาคุรุยุทธกับยอดยุทธต่างกันมากจริงๆดูท่าไข้จะทะลุพรวดเดียวถึงยอดยุทธได้คงเป็นไปไม่ได้นึกในใจเช่นนี้เซียวเหยียนทอดถอนด้วยน้ำเสียงเสียดายขณะถอนสมาธิจิตออกมากลับพบว่าพลังดูดสุดแกร่งขุมหนึ่งทะลักออกมาจากผลึกยุทธและคล้อยหลังการปะทุ ของพลังดูดพลังงานแก่งก้าวเป็นกลุ่มๆพันหลั่งไหลจากโลกภายนอกเข้าสู่ภายในอีกครั้ง เนื่องจากร่างกายแช่อยู่ในน้ำโอสถที่เปลี่ยนล้มพลังงานโดยเหตุนี้ขณะพลังดูดเริ่มปะทุพลังงานอันยิ่งใหญ่เป็นกลุ่มๆซึ่งชอนชัยเข้าสู่ในร่างกายทุกรูขุมขน และบุกเข้าเส้นลมปราณทันทีหลังโคจรครบหนึ่งรอบคอยเจาะเข้าผลึกยุทธอย่างป่าเถื่อน เซียวเหยียนตะลึงลานขณะแลเห็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดโดยไม่อาจยับยั้งนานครู่ใหญ่เขากัดฟันแน่น เคี้ยว เขากัดฟันแน่นเข่นเขี้ยว เจ้าอยากดูดเช่นนั้นก็จงดูดให้พอแน่จริงก็ดูดให้ทะลุระดับยอดยุทธ เพิ่งขาดคำสมาธิจิตพันโหมกระตุกการหมุนเวียนตามเคล็ดวิชาเผาไหม้ส่งผลให้การถ่ายเทพลังทวีความดุเดือด เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบสามนะครับเซียวเหยียนของเราก็ทะลุเก้าดาวไปแล้วแล้วเหมือนทำท่าว่าจะไปต่อนะครับไม่รู้ว่าจะไปต่อได้จริงไหมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
曾经的奚落和嘲讽，一过满眼。